ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเมืองช้างเรดิโอคลื่น เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ใครๆก็
อ่าส่วน ตอนนี้นะคะก็ เราได้ เลือกเอ่อไฟนะคะก็คือรักเลือกของไฟเป็นไฟแบบธรรมดานะแล้วก็มีแบบห้องโถงก็จะมีไฟแบบ chandelier ด้วยนะคะที่รักเลือกไว้นะ ก็ห้องน้ำนะคะก็ ก็คือรักก็มีแบบแล้วของห้องน้ำนะคะแล้วก็มีแบบพวกอ่างอาบพวกมีมีอ่างอาบน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะคะส่วนห้องอื่นมันไม่ได้แบบใส่ได้อะไรเงี้ย มันมีอ่างอาบน้ำอยู่ห้องรักห้องหนึ่งแล้วก็ มีอ่างล้างมือใช่ไหมก็คือสามีช่วยเลือกนะคะพวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะก็ นั่นแหละ ก็คือเราก็ดีไซน์ส่วนพื้นนะคะพื้นสี ที่รักต้องการนะคะเป็นสีอินทราซิตนะคะแต่ว่ารักอะ ยังตามหาสีนี้ไม่เจอนะคะเพราะว่าสีนี้คือสีที่สามีระบุมานะคะก็คือเป็นในจินตนาการของสามีนะคะก็คือสามีแบบว่าต้องเป็นสีนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันจะพื้นมันจะไม่เปื้อนอะไรเงี้ยซึ่งเราสั่งไปมันก็ยังไม่ได้นะคะเราก็จะต้องรอนะคะส่วนครัวนะคะเราก็ต้องรอสามีในการแบบดีไซน์นะคะเพราะว่าเขาจะอยากได้ครัวแบบยุโรปนะคะครัวที่แบบ ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็คงแพงหน่อยอ่ะก็คือส่วนครัวเราก็จะละไว้นะคะส่วนพื้นเราก็ต้องรอนะคะเพื่อที่จะได้สีได้ตามที่เราแบบจินตนาการไว้หรือว่าสิ่งที่เราคิดไว้นะคะเนี่ยคือคนสวิตเขาจะมีอะไรที่เขาคิดไว้ในใจเหมือนเราอะเราก็มีแต่บางอย่างเราก็ไม่ได้ระบุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราออกแบบเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นข้างบนน่ะ อ่ามันจะเป็นที่โล่งๆเปล่าๆใช่ไหมมันจะมีโดมแบบ และสามีก็เลยบอกว่าให้ทำบันไดขึ้นไปข้างบนให้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องทำเพิ่มนะคะเพื่ออาจจะเป็นห้องเก็บของอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยสำหรับเด็กๆหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ทำเพิ่มนะคะออกแบบเพิ่มเติมนะคะ และก็สิ่งสิ่งที่เพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าระเบียงนะคะระเบียงของห้องรักนะคะเพื่อที่จะ ให้สามีนะคะหรือว่าผู้ชาย <laughs> คือสำหรับคนที่แบบสูบบุหรี่นะคะสามารถที่จะออกไปสูบบุหรี่ด้านนอกบ้านนะคะเพื่อที่จะไม่กลิ่นเหม็นในบ้านนั้นนั่นเองนะคะก็คือออกแบบเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ ส่วนหน้าบ้านก็จะมีระเบียงอยู่แล้วนะคะก็ เอ่อ รักบอกว่าให้ทำตามแบบพ่อก็จะยื่นมาว่าเนี่ยมีคนยื่นมาแบบว่าเอาแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่เอาเอาตามแบบเพราะว่าเนี่ยมันดูเหมือนแบบดูเหมือนวัดอะไม่ชอบอะไรเงี้ยเอาตามแบบนะอะไรเงี้ยเออส่วนการออกแบบประตูอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแบบส่วนบางอย่างอะเหมือนกระจกอะกระจกที่มันอยู่ในโดมอะก็คือมันแพงใช่ไหมต้องสั่งที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็คือพ่อก็จะทำให้แบบเหมือนแบบที่สุดเนาะพ่อก็จะคุยกับช่างอะไรอย่างเงี้ยอะไร ก็ นี่แหละก็คือสิ่งที่เราทำแต่ก็ ก็ถามว่ามีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะไรเงี้ยโอเค ก็รักจะตอบนะมีสามห้องนอนนะคะสามห้องน้ำสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะคือรักก็จะทำแบบ คือรักไม่ได้เอาห้องครัวที่มันปิดน่ะเอาห้องครัวที่มันเปิดกับห้องโถงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือให้เราโชว์ห้องครัวด้วยแบบว่าคือไม่ได้ปิดอะ อะไรส่วนถ้าเป็นครัวไทยก็คงอาจจะทำด้านนอกเนาะเพราะว่าครัวไทยมันจะเป็นแบบว่า อ่า ทรหดหน่อยแบบ จุดไฟจุดฟืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เป็นครัวฝรั่งเนาะที่แบบว่าทำภายในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนตรงใกล้ๆครัวนะคะจะเป็นที่นั่งทานอาหารนะคะแบบเป็นยาวๆแล้วก็ส่วนห้องรับแขกนะคะมันก็ติดกันฉะนั้น โอเคมันก็แบบเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะแต่ก็มีขนาดใหญ่นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะสวย สวยนะคะเป็นที่พอใจนะ ช่างเขาก็ทำได้ออกคือทำได้ออกมาดีนะคะก็คือเราทำผ่านช่วงฝนตกช่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่างมีมากหรือมีน้อยคือเขาก็สลับกันมาทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ รักเริ่มทำบ้านนะคะตอนที่รักอายุยี่สิบสี่นะคะเริ่มแบบทำโครงสร้างหลังคานะส่วนการถมที่นะคะแล้วก็ถมที่ตั้งแต่ตอนยี่สิบสามนะคะตอนนี้แล้วก็อายุยี่สิบห้าแล้วนะคะก็เอ่อก็ทำไปเรื่อยๆนะคะก็ อืมแล้วก็ไม่ได้แบบว่ากลัวอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่ามันก็ทำได้เยอะแล้วนะคะก็ ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ จะแบบจะเสร็จตอนไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ยังไม่รู้เนาะเพราะว่า ก็ต้องรอดูเนาะว่ามันจะหาช่างทำครัวหรือก็ทำแบบเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเงี้ยเราก็จะคุมไม่เราก็คุมไม่ได้เราจะต้องแบบเขาโทรมาแล้วก็บอกว่าจะเอาอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยแต่พอสีที่สีกระเบื้องเงี้ยไม่ได้ไง ก็คือ พอถ่ายรูปมาแล้วมันก็คนละสีก็กลัวจะเลือกผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็รอไปอีกนะ ก็พ่อบอกว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือไม่เหลือเงินไม่เท่าไหร่ก็เสร็จแล้วนะ นั่นแหละ เหลือประตูหน้าต่างแล้วก็พอห้องนอนนะคะ แล้วก็ติดเป็น ประตู ประตูที่แบบว่าในระเบียงอ่ะเป็นกระจกเลยนะคะ แบบแล้วก็ใส่ผ้าม่านนะคะ เหมือนในคอนโดอะไรอย่างเงี้ย คือเปิดผ้าม่านมา ก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ประตูแบบนี้ก็มีนะ มันทำให้แบบบ้านไม่มืดนะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ใส่แบบนี้ นี่แหละ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ก็พ่อนะคะเป็นคนอยู่ดูแลนะคะ ก็นี่แหละ ก็คือเราก็สร้างไว้ตอนที่รักยังไม่ได้กลับไป ที่เมืองไทยเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็คือสร้างไว้ก่อนเผื่อเรากลับตอนไหนนะคะ แล้วก็มีบ้านอยู่เลยนะคะ เราจะไม่ต้องแบบไปพึ่งใครเนาะ แล้วก็มีบ้านของตัวเองนะ แล้วก็แล้วก็จะทำอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวกแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แบบเกษตรผสมผสานเนาะ แล้วก็จะทำแบบ เนี่ย แล้วก็ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมาเซลฟี่นะคะ อยากจะแบบ คือรักได้คุยกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปดูบ้านด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาชมอะไรเงี้ย คือถ้ามันยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆก็แบบพากันตื่นเต้นอะไรเงี้ย แล้วก็เออเสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเราจะเราจะภูมิใจตอนที่เรากำลังสร้างแล้วกำลังตื่นเต้นว่าเฮ้ยมันจะมันจะเสร็จตอนไหน แล้วมันจะทำไปถึงตอนไหน แล้ว คือตอนนี้มันก็ผ่านเรื่องหลังคาผ่านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาหลายอย่างแล้วเนาะ ก็เป็นโครงสร้างจนเราเห็นแล้วอะแล้วก็รอลุ้นถึงกระจกหน้าต่างถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเกี่ยวกับเรื่องแบบแล้วก็งานของเราแล้วก็ทำแบบเหมือนเรามีแรงผลักดันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็คือแล้วก็จะแบบ รอแบบพอทำถึงทำไม่เสร็จก็ถ้าใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้ เพราะว่ามันอยู่ในกระบวนการทำเนาะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยสร้างบ้านแบบไหนต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะเหมือนรักเนี้ยแล้วก็ไม่รู้พี่ก็พยายามบอกว่ามันมีอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราต้องไปซื้อแบบนี้นะคะ ซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แล้วก็จะค่อยเรียนรู้ว่าเฮ้ยการทำบ้านมันก็ทำแบบนี้ซื้ออุปกรณ์แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละ มันก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆเราไม่ได้ทำเองแต่ว่าเราก็จ่ายเงินไงแล้วทีนี้แต่เรายังไม่ได้เห็นของจริงนะทุกคนเรายังไม่ได้กลับไทยแต่ว่าบ้านนี้มันก็ค่อยๆแบบว่า เอ่อเสร็จมันค่อยๆเห็นโครงสร้างมันค่อยๆเห็นตัวบ้านอะไรเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นมันก็รอลุ้นอย่างเงี้ย นั่นแหละและคิดว่าเก็บ ความสุขนะคะในตอนที่เรากำลังสร้างไว้อะ กว่ามันจะสร้างเสร็จเราก็ต้องเขาเรียกว่ากว่ามันจะสำเร็จเนาะมันก็จะต้องผ่าน เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เอ่อต้องทำส่วนตรงนี้ตรงนี้โครงสร้างสร้างไปเรื่อยๆเพื่อที่มันจะเป็นบ้านนะคะก็คือผ่านกาลเวลาผ่านคนทำผ่านอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่มันจะมาเป็นบ้านอย่างเงี้ยก็คือเราคิดว่าไม่ว่าจะผ่านอะไรก็ตามนะคะยังไงอ่ะมันก็จะถึงวันที่สำเร็จนะคะแล้วก็ถึงยังที่ตอนที่กำลังทำอยู่ก็เก็บเกี่ยวความสุขนั้นไว้ ก็คือแล้วก็ จะทำแบบว่าเออแบบ ให้คนที่แบบมีความฝันเรื่องการทำบ้านอะไรเงี้ยมาดูบ้านเราอะไรเงี้ยได้นะแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยได้ ส่วนเพื่อนๆที่ขอพี่ๆอะไรเงี้ยที่ขอสระว่ายน้ำด้วยนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีคนถามว่ารักจะทำสระว่ายน้ำไหม แล้วก็ เออยังคิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะเพราะว่า เออ รอดูก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพอะไรกันเนาะแล้วก็ อืมนั่นแหละ ถ้าใครมีอะไรที่แบบเออสงสัยกันเรื่องการทำบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้นะ ก็คือแล้วก็แชร์ให้เป็นแบบวิทยาทานอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็เพิ่งทำครั้งแรกเนาะแบบว่า ก็เป็นบ้านที่เพราะว่าก่อนหน้านี้รักก็ทำให้แม่แต่ว่ามันก็เป็นแค่การต่อเติมใช่ไหมแต่อันนี้เป็นทำทั้งหลังเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็อ่าก็คือตอนที่ดินอย่างเงี้ยมัน ก็คือแบบเราก็ค่อยใช้กระบวนการก็คือถามพ่ออะไรเงี้ยก็คือต้องดูฮวงจุ้ยด้วยว่าอ่าบ้านจะหันหน้าไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยเออพ่อก็บอกว่าต้องหันมาทางนี้อะไรเงี้ยโอเคงั้นก็ทางนี้ก็ทางนี้อะไรเงี้ย ก็ หลากหลายนะคะก็ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะคะว่ามันจะเสร็จตอนไหน แต่แล้วก็มีความสุขนั่นแหละที่แบบทำได้จนถึงขนาดนี้แล้วก็เหลืออีกไม่เยอะอะไรเงี้ย ก็โอเค ก็จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะก็ เป็นถ้าบ้านเราอยู่มันก็สุขใจใช่ไหมแบบว่าเออจะทำอะไรในบ้านเราก็ ก็โอเคอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบมีที่ซุกหัวนอนค่ะเวลาที่เรากลับไทยเนาะ เออจะมีหลายคนนะคะที่สงสัยนะคะว่าทำไมทำบ้านเร็วจังนะคะ ก็เอ่อแล้วก็จะบอกในคลิปนี้ก็ได้เนาะแบบว่าก็ไม่อยากกักเดี๋ยวค่อยทำคลิปอื่นๆก็คือ ก็ เราแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะแต่เรานะคะจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าอนาคตเราอ่ะจะเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าสิ่งที่เราแบบทำได้นะตอนณตอนนี้นะคะเราก็ทำไว้นะคะเพราะว่ายามที่เรามีโอกาสมีงานมีเงินนะคะแล้วก็ทำไว้นะคะสิ่งที่มันจะช่วยเราได้ในอนาคตอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเก็บไว้นะคะสะสม สมบัตินะคะหรือว่าทรัพย์สินนะคะที่มีค่า เหมือนกระเป๋าใบนี้นะคะก็เป็นทรัพย์สินที่มีค่านะคะก็มีราคา สองแสนกว่านะคะก็ถือว่าเป็น ทรัพย์สินนะคะรักเรียกมันว่าทรัพย์สิน ก็ เป็นอะไรที่มีค่านะคะ ก็มีค่าทางจิตใจและก็มีค่าทาง หัว จิตใจแล้วก็มีค่าทางมูลค่าภายนอกด้วยเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ แบบว่าวางแผนชีวิตนะคะ เออ รักก็ควรที่จะ รักก็ต้องวางแผนชีวิตเนี่ยแหละ นี่แหละคือรักสิ่งที่รักวางแผนเนาะ ก็อนาคตฝรั่งอ่ะ เอ่อ ฝรั่งนะคะ เรา เราอยู่กับฝรั่งนะคะ คือเราก็ เราไม่รู้อนาคตใช่ไหม แต่สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือการที่กลับมาดูแลตัวเองนั่นแหละ คือยามที่เราหาได้มีได้เราก็ควรจะมีว่า เออ save อะไรได้ก็คือควรจะ save อะไรเงี้ย เหมือนกลับไป ถ้ากลับไปบ้านครั้งนี้แล้วก็คงแบบต้อง save ตัวเองนะอะไรเงี้ย เพราะว่า เราจะไปใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วเรามาหาเงินใหม่แบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลอนาคตด้วยอะไรเงี้ย ว่าเออเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปลงทุนไหม หรือว่าได้กำไรไหม หรือว่าเราจะเอาเงินไปทิ้งกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูดูดีๆ ไม่งั้นเวลาที่เราลำบากอะ เวลาที่เราไม่มีเงินอะจะทำยังไง เพราะว่าเราใช้เงินหมด เหมือนหลายคนก็จะเที่ยวยืมคนนู้นคนนู้นทีคนนี้ที แต่เราไม่ทำแบบนั้นไง คือเราก็ไม่ได้ต้องการ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่เดือดร้อนคนอื่น เป็นยังไง แล้วก็บ้านรักนะคะ ก็ บ้านเมีย ฝรั่งสวิตนะคะ มาดามสวิตก็สร้างบ้านได้อลังการเหมือนกันนะคะทุกคน ก็ดีใจนะ แบบ ถือว่าเป็น เราเป็นแรงบันดาลใจให้กับเมียฝรั่งรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะมีสามีฝรั่ง หรือเอ่อมาดมาดามอะไรเงี้ยที่อ่าตะอยู่ในอ่า ต่างประเทศทั่วโลกนะคะ แบบว่าดูว่าเฮ้ยมาดามสวิตนะคะ คนที่มีสามีสวิตก็สามารถที่จะสร้างบ้านได้อ่า สวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็เพราะว่ารักคิดจินตนาการเอาแค่แบบ คือภาพนี้ก็คือภาพในฝันแล้วเป็นบ้านในฝันแล้วนะคะ ก็คือไม่แบบไม่ได้อยากได้แบบใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปอยากได้แบบพอดีนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราอยู่บ้านหลังใหญ่เราก็ไม่ได้ไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ย คือเรายังไม่ได้ไปอยู่ แบบจริงจังใช่ไหม เราแค่สร้างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พักพิงอะ ยามที่เราจำเป็นต้องกลับอะไรเงี้ย ถ้ามีเรื่องที่แบบเราจำเป็นต้องกลับบ้านเงี้ย เราก็จะมีบ้านให้เราอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้คือเรายังแบบอยู่ที่นี่ได้แล้วก็อยู่ที่นี่ไปอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนผจญโลกภายนอกได้ก็ผจญไปอย่างเงี้ย คลิปนี้นะคะจะยาวหน่อยนะคะ ก็ ก็แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ ยังไงนะคะ เดี๋ยวรักก็จะมาอัปเดตเรื่องบ้านอีกนะคะ เรื่อยๆนะ ก็ตอนแรกนะคะรักก็ยังไม่อยากเปิดเผยนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะ ปรากฏถึงไหนอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบยังไม่ได้อยากบอกใครอะไรเงี้ยแต่ก็คือเอ่อมีหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook อย่างเงี้ยเขาก็รู้เนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมีหลายคนนะคะที่รู้รักว่ารักสร้างบ้านอยู่นะคะก็ ก็ไม่ก็ ก็ถือว่าเอองั้นถ้าทุกคนรู้แล้วก็เอองั้นก็แชร์ไปนะคะก็ กำลังตอนนี้กำลังทำแล้วก็พูดตอนที่ทำอยู่มันก็จะเอ่อเป็นอารมณ์ feeling อีกแบบหนึ่งนะคะตอนที่เสร็จแล้วก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งนะตอนที่รักแบบว่าพูดถึงกระเป๋าตอนที่รักได้ตอนที่ครั้งแรกรักอ่า อ่าอัปโหลดนะคะตอนที่รักแบบไลฟ์สดครั้งแรกมันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งนะคะนั่นแหละฉะนั้นในแต่ละวันน่ะมันก็อยู่ในช่วงของ อ่าทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะใช้ชีวิตวันต่อวันเนาะอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะวันนี้ก็คือวันนี้นะคะ คือใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเราก็จะสามารถที่จะทำในแต่ละวันให้ดีที่สุดเพราะว่า เหมือน เราก็ไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมนั่นแหละฉะนั้นนะคะใช้ชีวิตวันต่อวันนะคะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วเราก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมนั่นแหละ เหมือนโควิดเกิดขึ้นมาใช่ไหม มันก็ต้องเกิดใช่ไหมนั่นแหละแค่เราอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะให้มันดีที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุดเท่าที่เราจะมีได้นั่นแหละ ถ้าหมดพลังก็เติมพลังนะคะถ้าเหนื่อยก็นอนนะคะกินข้าวอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน เพื่อที่เราจะ สู้นะคะหรือว่าเราจะ ทำให้เราดีที่สุดอะ ทำให้ชีวิตเราดีที่สุด เดี๋ยว วันนี้นะคะก็ อืม ถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่หรือว่าเดี๋ยวอัพอ่า ความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราก็ขอแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปทำงานแล้วนะคะไปช่วยสามีทำงานนะคะมาหารักได้นะคะที่ร้าน Sport Fan ที่หลังอารีนานะคะนั่นแหละ โอเคขอและขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ